ตีเป็นบาป ตีโดยเจตจำนงโดยความตั้งใจตีไม่ว่าตีด้วยเหตุผลไหนก็บาปทั้งนั้น พุทธเจ้าและผู้รู้ทั้งหลายก็ยืนยันว่าการเบียดเบียนไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตามโยมเป็นบาป ที่ว่า ตีลูกเนี่ยลูกจะเรียนดีขึ้นหรือลูกจะกลัวบาปเลยจริงเหรอมีผล การวิจัยสนับสนุนไหมหรือมีหลักฐานอะไรไหมเพราะเท่าที่อาตมาได้สังเกตว่าตรงกันข้ามเลยเด็กก็อาจจะเกิดความรู้สึกโกรธเกลียด พ่อแบบเก็บกด เพราะ กลัวว่าเด็กดีก็โกรธพ่อโกรธแม่ไม่ได้แต่ลึกๆนี่มันก็รู้สึกในอนาคตอาจจะปรากฏออกมาก็ได้พ่อแม่แกเนี่ยไม่อยากจะดูแลก็เป็นได้ถ้าตีลูก ลูกจะกลายเป็นคนกลัว กลัวการลงโทษกลัวการตี ไม่ใช่กลัวตัวบาปหรือกลัวสิ่งที่ไม่เหมาะสมแต่กลัวว่าใครจะเห็นใครจะจับแต่ไม่เกิดความวินัยภายในที่เห็นว่าสิ่งนี้ไม่สมควรทำนั้นการตีนี่มันเป็นทางขี้เกียจของผู้ปกครอง ที่ไม่ยอมเรียนรู้วิธีสื่อสารกับลูกและทางจะเลี้ยงลูกตามหลักพุทธธรรม ที่จะปลูกฝังคุณธรรมแบบธรรมชาติ แต่เมื่อไม่คิดจะสั่งสอนไม่เรียนรู้ในวิธีจะสั่งสอนในทางที่ดี นึกว่าการตีลูกจะเป็นทางลัดไม่ใช่ อาตมาว่า ต้องยอมรับว่าเป็นบาปอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าต้องการสิ่งที่ดีในชีวิตลูกแต่ว่าถ้าถือว่าบาปเพื่อบุญ ก็ขอให้หาเหตุผลสนับสนุนให้ดีจึงมั่นใจ ไม่นั้นก็บาปเปล่าๆ